ดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มากันที่โก๋แคมป์ริมน้ำนครนายกนั่นเอง วันนี้นะคะเหมือนแบบเราเสร็จธุระไวเราก็เลยแวะมากางเต็นท์กันเลยค่ะ มาถึงนี่ก็ กี่โมงแล้วเนี่ย 5 โมงเย็น โอเค วันนี้ยังไม่ค่อยมีคนมาก ดูก็เลยลานโล่งๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์ก่อนค่ะไป นี่ค่ะวันนี้เรามาเป็นเต็นท์ครอบครัวนะคะ อันนี้พอมาเป็นครอบครัวเราก็เลยเลือกเต็นท์ใหญ่เลยเต็นท์นี้ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน ทารัน นี่นะคะ กว้างอย่างนี้เลย ปกติมันจะกั้นห้องนะ แต่เราไม่ได้กั้นห้อง นี่ค่ะ มีหน้าต่างด้วย ก็ช่อง เยอะแยะค่ะ คุ้มค่ะ นอนได้ประมาณ 5-6 คนเลยอะ นี่นะคะเพื่อนๆ เนื่องจากว่าเรามากันกระทันหันเราก็สั่งหมูกระทะจากที่ร้านนะคะ ชุดละ 350 นะคะ ก็จะมี เนี่ยเขาเรียกเบคอน หมู หอย เห็นไหม มันกุ้งนี่ก็ผักนะคะ น้ำจิ้มเขาน่าจะแซ่บอยู่ค่ะดูให้มา2ถุง แล้วก็บวกกับ เตาถ่าน เตาพร้อม สำหรับ วันนี้มื้อนี้ กระทันหันสั่งเขาได้แหละ จบค่ะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ Morning จ้าทุกคน โอเค เราก็ตื่นเช้ากันแบบสดใสกันเลย สดใสหรือเปล่า <laughs> ก็อย่างที่บอกนะคะ เมื่อคืนลากันแบบกระทันหัน แบบไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย แล้วก็แบบกินหมูกระทะเสร็จก็วาร์ปมานอนเลย ปิดฉากแบบนอนเลย โอเค เรายังไม่ได้ไปดูแคมป์ เดี๋ยววันนี้เราจะแบบไปลัดเลาะแคมป์ตรงโก๋แคมป์นะคะว่ามีมุมตรงไหนน่ากางเต็นท์บ้าง มีมุมตรงไหนน่าเล่นน้ำบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันจ้า ไป นี่นะ ก็เป็นมุมที่เรากางเต็นท์กันเมื่อคืนนะคะ ดู มุมของเราก็ติดริมน้ำอันนี้ นี่ติดริมน้ำแบบนี้เลยนะคะ ส่วนมาก แม่น้ำมันก็ยาวไปเลยจ้า นี่นะ นี่ก็เป็นมุมลานของกางเต็นท์ที่โก๋แคมป์นะคะ นี่นะ ใครอยากกางต้นร่มไม้ใหญ่ๆก็เป็นต้นนี้เลย ดู ส่วนมากนะคะ ลานกางเต็นท์ก็จะติดริมน้ำแทบทั้งหมด นี่ค่ะ มีมุมให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจ นี่นะทุกคน นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่แบบว่าไว้นั่งพักผ่อนหย่อนใจ พอเห็นมุมนี้เราก็กว้างโหเราก็เห็นลานกางเต็นท์เยอะแยะไปหมดเลย สำหรับห้องน้ำอ่างล้างจานที่นี่มี2จุดนะคะ แยกชายหญิง นี่ค่ะ มีอ่างล้างมือล้างหน้า มีกระจก ห้องน้ำมีทิชชู่ด้วยค่ะ แล้วก็มีฝักบัว มีชักโครกนะคะ ค่อนข้างสะอาดเลย ค่ะ นี่ก็จะเป็นที่ขายของหมูกระทะ เครื่องดื่ม น้ำนะคะ ก็ติดต่อที่ตรงนี้ได้เลย ค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นมุมห้องน้ำมีจุดนะคะ ก็คือมี2จุด มีจุดนี้ แล้วก็อีกจุดด้านหน้านะคะ ก็คือซ้ายมือตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ บริเวณลานจอดรถนะคะ ค่อนข้างกว้างขวางเลยค่ะ รองรับรถได้หลายคันเลยนะ
ค่ะเนื่องจากเราไม่ได้เตรียมอะไรกันมาเลยนะ เดี๋ยวตอนกลางวันเนี่ยเราจะไปลัดเลาะหาของกินย่านนครนายกดูนะว่ามันมีอะไรกินกันบ้าง
ร้านแรกนะคะที่เราแวะมากินคือร้านส้มตำไก่ย่างจามจุรีค่ะ เมนูแรกที่เราสั่งนะคะเป็นน้ำตกหมูจ้า ตามด้วยยำทะเล กุ้งนะคะเน้นๆเลยค่ะ ต้มยำทะเลนะคะ สุดท้ายนะคะเป็นเมนูแนะนำเลยตำถั่วหมูกรอบ กินข้าวก็ต้องมากินหวานต่อที่ร้าน Overdose นะคะ คาเฟ่นครนายก นะคะ เมนูที่เราสั่งก็คือแพนเค้กช็อกโกแลตนะคะ ทานกันแบบฟินๆเลยจ้า กลับมาที่แคมป์เพื่อเล่นน้ำคลายร้อนกันสักหน่อยนะคะ
นี่นะคะทุกคนเรากำลังลงมาเล่นน้ำ นี่คือทำอะไรอ่ะ เซิร์ฟเหรอ เซิร์ฟอยู่เหรอ เซิร์ฟกำลังเซิร์ฟน้ำอยู่ค่ะ คือปกติก็ต้องมีชูชีพนะทุกคน ข้างๆก็จะเป็นเรือ แต่คือเนื่องจากว่าลมมันอ่อน เราก็ ไม่ได้เอามาพาย ก็เลยต้อง นั่งเล่นแช่น้ำกันอยู่แบบนี้ น้ำก็ไม่ค่อยใสเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็พอเล่นได้ กล้องก็หลบด้วย นี่นะ มื้อเย็นของเรา สปาเกตตี้ซอสขี้เมาหมูแช่แข็ง ซื้อมาจากแมคโครนะคะ อันนี้ซื้อสำเร็จ เดี๋ยวเราลองมาทำกันดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไง โอเคทุกคนพอมันแกะออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเป็นเส้นสปาเกตตี้แล้วก็ซอสขี้เมาหมูนะคะ อันนี้เราทำโดยใช้แก๊ส ถ้าเป็นไมโครเวฟเขาก็มีบอกอยู่แล้วว่า ให้เปิดปากถุงเล็กน้อย แล้วก็นำเข้าไมโครเวฟจับ 4-5 นาที แต่ถ้าเราใช้แก๊สเหมือนที่เราจะทำเมื่อกี้นะ เขาก็บอกว่าก็คือนำภาชนะ แบบนำถุงอันเนี้ย ลงไปต้มได้เลยประมาณกี่นาทีนะ 5-6 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำดู นี่ค่ะ เราก็ต้มน้ำจนเดือดแล้วนะคะ แล้วก็เอาสปาเกตตี้กับซอสใส่ลงไปแบบนี้เลย ต้มแล้วก็รอทิ้งเวลาไว้สัก 5-6 นาทีค่ะ แล้วเรามาดูกันมันจะเป็นยังไง มันก็ง่ายมากเลยสำหรับที่แบบมาแคมป์มาแล้วก็แบบ
ใช่
มาทำอะไรแบบเนี้ย
ใช่
มันจะไม่ต้องขั้นตอนอะไรเยอะอะ
เพราะไม่ต้องเตรียมเครื่องปรุงมาด้วยมาแบบสำเร็จรูป
<laughs> ใช่ กินง่ายดีค่ะ
เห็นไหมมันก็จะเริ่มอันนี้แบบ
ละลาย
ร้อน เราจะมารอลุ้นว่ารสชาติสำเร็จรูปเนี้ยมันจะอร่อยเหมือนเวลาเขาทำสดๆตามร้านอาหารหรือเปล่า เราจะมาดูกันนะครับทุกคน
นี่ค่ะ นี่เราก็ต้มได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาแกะ ใส่ถุงใส่จาน
มีอีกจานหนึ่งสิ
นี่นะคะ เทลงไปแล้ว ง่ายมากๆเลยค่ะ เหมาะมาก นี่ค่ะ 2 จานนะคะวันนี้ นี่นะหน้าตาสปาเกตตี้ กะเพราหมูใช่ปะสปาเกตตี้กะเพราหมู ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันว่าอร่อยไหม นี่นะ เราคนกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้เรานั่งกินกัน ข้างในเต็นท์ เรามาลองชิมถูก นี่นะ เส้นโอเคมาก โอเคค่ะทุกคน เป็นรสชาติสปาเกตตี้กะเพราเนี่ยแหละ อร่อยค่ะ สำหรับเมนูแคมป์ถ้าใคร อยากจะหาลองอะไรทำง่ายๆดูก็แนะนำค่ะ ซื้อที่แมคโครเลย สุโขย ฝนตกแล้วค่ะทุกคน เย้ เรากำลังร้อนๆเลยนะคะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาที่ทุกคนก็ต่างทำอาหารกิน ส่วนเรากินกันเสร็จแล้วเราก็มานั่งชมบรรยากาศ ยามเย็นนะคะ ช่วงพระอาทิตย์กำลังตกใหม่ๆนะคะพระอาทิตย์จะตกอยู่ข้างหลังเรา
นี่เราจะมาทำอะไรกันครับ
เราก็จะมารีวิวเต็นท์สำหรับเต็นท์ครอบครัวที่เราใช้กันครั้งแรกวันนี้ค่ะ
ซึ่งอยู่ด้านหลังของเรานี่เอง
ใช่
เป็นยี่ห้ออะไรครับ
ค่ะเต็นท์ยี่ห้อที่เราใช้นะคะ ก็คือเต็นท์แซมคาเมลค่ะ เป็นเต็นท์ครอบครัวนะคะ ที่เราใช้มันก็จะมีตั้งแต่เล็กกลางใหญ่ค่ะส่วนของเรานี่เป็นเต็นท์ขนาดไซส์เล็กนะคะ
ไซส์เล็กนี้ขนาดเท่าไหร่ครับ
ขนาดเท่าไหร่ใช่ไหมขนาดอยู่ที่ 320คูณ220 แล้วก็คูณ 195 ค่ะ ก็คือสูงอ่ะ 195 แล้วก็ยาว 320 แล้วก็กว้าง 220 ค่ะ
มีสีอะไรบ้างครับ
มีสีเห็นที่ในเว็บไซต์ Shopee เขาบอกว่ามีสีเขียวที่เป็นเขียวนี้ ค่ะ แล้วก็เป็นสีน้ำตาลก็คือน้ำตาลแบบของเราเลยนะคะ ค่ะ ก็คือที่เราเลือกไซส์เล็กสุดก็คือเรามองขนาดแล้วว่าเรามากันประมาณ 5-6 คน เราก็ว่ามันตอบโจทย์สำหรับพวกเราแล้วค่ะ
เขามีอันนี้มันดีอย่างหนึ่งคือเขาให้เสามาด้วย2เสา
ใช่ก็คือจะเป็นเสา
นี่สีดำๆข้างหน้า2เสา
ใช่ ค่ะ
เป็นอันนี้กันฝนหรือเปล่า
กันฝนค่ะเขาบอกกันฝนได้ในระดับหนึ่งแต่เมื่อกี้จากที่เราอยู่ที่โก๋แคมป์เนี่ยก็คือมีฝนตกพอประมาณคือตกระดับกลางๆคือมันกันฝนได้ค่ะไม่มีรั่วไม่มีซึมเพราะว่าพื้นเป็นพื้นกระสอบค่ะ
เต็นท์อันนี้มีข้อเสียไหม
ข้อเสียก็คือเป็นการกางครั้งแรกของโอนะก็คือโอบอกเลยว่ายังไม่เจอข้อเสียเลยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะกว้างมากคือวันนี้เรามากัน2คนใช่ไหม ที่จริงอ่ะเราซื้อมาใช้ประมาณ 5-6 คนแต่วันนี้เหมือนเรามาทดลองเองก่อน2คนคือเรามองว่ามันกว้างมากเราสามารถแบบแบ่งห้องนอนได้คือข้างในอ่ะมันจะมีเป็นผ้ากั้นแต่วันนี้เราไม่เอาผ้ากั้น มันก็เป็นห้องนอนห้องนั่งเล่นได้ค่ะมันตอบโจทย์
แล้วราคาล่ะ
ราคาอยากจะบอกว่าย่อมเยามาก คือเราซื้อใน Shopee นะคะ มันก็สามารถแบบมีทั้งส่วนลดมีทั้งโค้ด แล้วก็ เนี่ยเราซื้อมาในราคา 2,900 บาทนะคะสำหรับไซส์เล็กนะคะ ลองไปหาดูในลิงก์เอา หรือว่าถ้าใครจะสนใจถ้าอยากจะซื้อก็คือ ลองทักมาหาโอก็ได้ มาเดี๋ยวโอจะส่งลิงก์ให้ค่ะ หรือไม่เดี๋ยวโอจะอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ ในท้ายคลิปให้ดูก็ได้ค่ะ
แล้วกางง่ายเก็บง่ายไหม
กางง่ายเก็บง่ายไหมสำหรับกางมือใหม่โอใช้เวลาประมาณ 5 นาที ก็คือมันมีแค่เสาเนี่ยค่ะ เสาประมาณ3ปะ ที่เป็นโครงข้างบนอ่ะ3แล้วก็เป็นเสาที่มันเป็นตัวเต็นท์อ่ะประมาณ 6 เสาค่ะ แล้วมันก็สามารถขึ้นได้เลย ถ้าอยากจะกางให้ง่ายๆคือก็เราต้องตอกสมอข้างล่างก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยให้มันขึ้นมา ค่ะ มีคำถามอะไรไหมคะ
ไม่มีครับ ถ้าใครสนใจนี้
อันนี้ไม่ได้ขายเต็นท์นะคะ
สามารถ
อันนี้จะบอกว่าอยากจะรีวิวจากผู้ที่ใช้จริงสำหรับคนที่แบบว่า ต้องแบบว่ามีงบที่จำกัด แต่จริงๆอ่ะโอมองว่าจริงๆอ่ะเต็นท์ไหนมันไปกางเต็นท์ที่ไหนมันก็สามารถมีความสุขได้ถูกไหมก็คือโอใช้ในราคาที่แบบโอเคพาครอบครัวมาเพราะว่าพาครอบครัวมาอาจจะเป็นไม่กี่ทริปหรอกคือเต็นท์นี้มันก็ตอบโจทย์ที่แบบขนคนมาได้เยอะ นึกออกไหมเออใช่ขนคนมาได้เยอะโอก็เลยซื้อมาก็คือรีวิวจากผู้ใช้จริงก็คือไม่ได้แบบมีสปอนเซอร์อะไรใดๆแต่ถ้าใครอยากจะจ้างรีวิวก็บอกโอได้นะ <laughs> รับนะคะ ค่ะ
แล้วความสุขของคุณล่ะอยู่ที่ไหน
ความสุขของการกางเต็นท์เหรอก็อาจจะมากับคนรู้ใจแล้วก็การที่ได้มาทำกับข้าวอะไรอร่อยๆแล้วก็มันเหมือนแบบเราหยุดเสาร์อาทิตย์อะเราก็มาแบบพักผ่อนชิลๆท่ามกลางมันไอ้อะไรเขาเรียกอะไรธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะ
เราขอจากกันไป
ขอจากกันไปด้วยภาพบรรยากาศที่โก๋แคมป์ค่ะแล้วก็รีวิวเต็นท์ข้างหลังเราเองค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากมาที่โก๋แคมป์นะคะ ก็ทักเข้ามาจองทางเพจโก๋แคมป์ได้เลยนะคะ ตามลิงก์ด้านล่างหรือว่ารูปภาพด้านล่างนั่นเองค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้LONG NON Channel เหมือนเดิมแล้วทริปหน้าเราจะไปไหนกันฝากติดตามกันด้วยนะบ๊ายบาย